สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ครับด้านหลังผมครับบ้านพักตากอากาศครับในตำบลศรีกระอางครับอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับวันนี้พามาดูครับบนเนื้อที่หนึ่งไร่พอดีเลยนะครับราคาเจ้าของขายที่ห้าล้านห้าแสนบาทครับเป็นบ้านยกพื้นครับแต่ว่าปัจจุบันครับปรับลดนะครับเหลือเพียงห้าล้านสามแสนบาทนะครับผมแล้วก็ราคานี้เนี่ยยังสามารถต่อรองกับเจ้าของโดยตรงได้นะครับอันนี้เป็นราคาเจ้าของนะครับพื้นที่ครับแปลงที่ดินครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วก็ติดถนนสองด้านเลยนะฮะ
ที่ดินแปลงนี้นะครับเข้าจากเส้นสุวรรณศรครับถนนสี่เลนนะครับซึ่งปากซอยเนี่ยมีเซเว่นด้วยนะครับเข้ามาเพียง สามจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองครับห่างจากโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับโรงพยาบาลสนามกอล์ฟปั๊มปตท พี ที เซเว่น ตลาดนัดและร้านอาหารมากมายเลยนะครับเพียง เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองครับที่ดินแปลงนี้ครับห่างจากแยกจปรเพียง เจ็ด กิโลเมตรนะครับแยกองครักษ์ ยี่สิบเก้า กิโลเมตรหากเราเดินทางจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับระยะทางเพียง เจ็ดสิบสาม กิโลเมตรที่ดินแปลงนี้นะครับห่างจากฝั่งตัวเมืองนครนายกครับโรงพยาบาลสถานีตำรวจศูนย์การค้าต่างๆเพียง สิบห้า กิโลเมตรนะครับเป็นทางผ่านครับไปทางเส้นสาริกานางรองนะครับน้ำตกวังตะไคร้เขื่อนขุนด่านปราการชลอยู่ในรัศมีนะครับประมาณ สามสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองครับผมแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทุกคลิปครับที่ได้เห็นเนี่ยผมและทีมงานได้ไปถ่ายทำครับไม่ต้องกลัวนะครับตรงปกแน่นอนนะครับ
นี้ครับก็จะเป็นในส่วนของบริเวณหน้าแปลงที่ดินนะครับที่ติดถนนสาธารณะครับระบบไฟฟ้าประปาพร้อมครับไฟฟ้าสามเฟสเลยนะครับบ้านเลขที่สองศูนย์เจ็ดนะครับหมู่แปดนะครับแล้วก็สร้างรั้วรอบขอบชิดนะครับต้องบอกว่ามั่นคงแข็งแรงมากๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของถนนอีกด้านหนึ่งนะครับที่ติดกับข้างบ้านนะก็เป็นซอยเข้าไปในหมู่บ้านนะครับผมตรงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าด้านหน้าติดถนนสาธารณะราดยางนะครับจากแถวบริเวณหมุดโฉนดนะครับหลังเสาไฟฟ้านี้นะครับก็เป็นรั้วปูนนะครับแล้วก็เป็นเหล็กอลลอยนะครับตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสวยงามเลยนะครับบริเวณรั้วหน้าบ้านนะครับแล้วก็ยาวมาถึงเสาไฟฟ้าฝั่งนี้นะครับ เสาไฟฟ้าฝั่งนี้นะครับแล้วก็ด้านในครับก็จะเป็นในส่วนของถนนเข้าไปในซอยหมู่บ้านนะครับบริเวณด้านข้างนะครับก็ต้องบอกเลยว่าบ้านที่ดินแปลงนี้ครับรั้วรอบขอบชิดนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามั่นคงแข็งแรงมากๆเลยนะครับด้านหน้าครับติดถนนสาธารณะนะครับสองเลนครับกว้างมากๆเลยครับแล้วก็มีหลายทางด้วยนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกาสลองรีสอร์ทนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนะครับผม บริเวณด้านในครับบ้านนะครับก็อาจจะต้อง renovate ทาสีนะครับนิดหน่อยนะครับแต่ว่าในส่วนของสนามหญ้าหน้าบ้านนะครับอันนี้ก็จะมีคนตัดหญ้านะครับคอยดูแลอยู่แล้วด้วยนะครับตรงนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างร่มรื่นครับสวยงามครับมีระบบกล้องวงจรปิดอะไรตรงนี้แถมให้เรียบร้อยเลยนะครับผมระบบน้ำไฟปั๊มน้ำแท้งน้ำครับระบบประปาอันนี้ให้ทางผู้ซื้อหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาดูรอบๆบริเวณบ้านก่อนนะครับ ยกพื้นนะครับประมาณหนึ่งเมตรนะครับหลังนี้นะฮะ เครื่องปรับอากาศตรงนี้ก็แถมให้นะครับผมมีทั้งของมิตซูแล้วก็พานานะครับ ด้านหลังครับก็จะเป็นอีกในส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นห้องน้ำแยกออกมานะครับ แล้วก็เป็นห้องครัวห้องรับประทานอาหารตรงนี้แยกไว้นะครับ ด้านหลังบ้านนะครับก็จะมีทางเชื่อมนะครับ ไปยังบ้านหลักนะครับ แล้วก็ฝั่งฝั่งทางด้านขวามือของเราครับ ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวหนักนะครับอ่าตรงนี้ก็ห้องครัวนะครับ ตรงนี้เป็นห้อง ครัวแล้วก็ห้องรับประทานอาหารเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ สามารถทำครัวหนักได้นะครับ ในบนบ้านเนี่ยก็จะมีส่วนของ ไมโครเวฟตู้เย็นนะครับ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝั่งด้าน ริมรั้วอีกข้างหนึ่งครับ มีเพื่อนบ้านครับ ฝั่งตรงข้ามครับ ไม่เปี่ยวนะครับ มีน้ำไฟครับ ไฟทางไฟรั้วเนี่ยนะครับ มีไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไม้ผลต่างๆในแปลงครับ รวมถึงไม้ดอกนะครับ ก็อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ บนแปลงที่ดินผืนนี้นะครับ เจ้าของครับขายเนื่องจากว่าไม่มีเวลาเข้ามาดูแลนะครับ เป็นคนกรุงเทพนะครับ จะเป็นในส่วนของกำแพงรั้วครับที่ติดกับบริเวณเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็ทางด้านหน้าถนนสาธารณะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามครับของกาสลองรีสอร์ทครับเจ้าเจ้าของขายเนี่ยครับ เนื่องจากว่าท่านเริ่มมีอายุมากขึ้นนะครับ ก็มีเวลาที่จะมาดูแลตรงนี้น้อยลงนะครับ ก็อยากจะเริ่มเปลี่ยนนะครับ ทรัพย์สินเนี่ยครับให้กลายเป็นทุนนะฮะตรงนี้ แล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าภายในบ้านเป็นยังไงบ้างครับ ด้านนอกเนี่ยตรงนี้เนี่ยบริเวณชานบ้านตรงนี้นะครับ ทาสีนะครับนิดหน่อยนะเนื่องจากเขาเขาโดนแดดนะค่อนค่อนข้างแรงนะฮะสีก็อาจจะดูซีดแต่ถ้าจะบอกเลยครับว่าทาสีเนี่ยดูใหม่แน่นอน ก็สังเกตได้ว่าส่วนโซนบริเวณเนี่ยนะครับฝ้านะฮะหรือ ตรงเพดานนะครับ ตรงนี้ที่ไม่โดนแดดเนี่ยสีก็ยังดูดีอยู่นะครับ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดตัวนี้แถมให้ด้วยนะครับผมไปดูในส่วนของภายในบ้านกันนะครับ ตัวบ้านครับมีขนาด สิบคูณสิบสี่ เมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องโถงหลักนะครับ แล้วก็มีโคมไฟด้วยนะครับข้างบนนะฮะ แล้วก็ต้องบอกต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้เรียนแจ้งไปว่าบ้านยกพื้นสูงเนี่ยหนึ่งเมตรนะฮะ แต่ว่าจริงๆบ้านหลังนี้ยกพื้นสูงครับเมตรห้าสิบนะครับตรงนี้ แล้วก็แบ่งเป็นสองห้องนอนนะครับสองห้องน้ำภายในตัวบ้านนะครับสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับผม มีแอร์นะครับแถมให้นะครับ มีเตียงนะฮะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะครับ ภายในห้องน้ำครับก็จะมี rain shower นะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ห้องนี้นะฮะ แล้วก็สุขภัณฑ์ต่างๆครับ ในห้องน้ำนะครับ รวมถึงก็ชักโครกตรงนี้นะครับผม ก็สะดวกสบายครับ แล้วก็เพดานก็ค่อนข้างสูงนะครับ ไม่ไม่อึดอัดนะครับ ไม่อึดอัด ถ้าเป็นในส่วนของบริเวณหน้าบ้านครับ หน้าหน้าต่างนะครับ กระจกนะครับ ก็จะมีเหล็กดัดตรงนี้ให้ด้วยนะครับผม แล้วภายในบ้าน เออบริเวณรอบบ้านนะครับ ก็จะมีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้าน เออเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ห้องนอนที่สองกันครับ จะเป็นในส่วนของห้องนอนที่สองนะครับ ผมก็จะเป็นหนึ่งเตียงนะครับ แล้วก็แอร์นะครับ ตรงนี้มีตู้เสื้อผ้าด้วยนะครับ ภายในห้องน้ำครับ ก็สามารถติดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เพิ่มเติมได้นะครับ มี rain shower แถมให้นะครับ ตรงนี้ สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับ การใช้งานกับ rain shower ตรงนี้นะครับ แล้วก็สุขภัณฑ์ห้องน้ำครับ อื่นๆนะครับ ก็มีครบหมดนะครับ อ่างล้างหน้ากระจกนะครับ แล้วก็ชักโครกนะครับ ตรงนี้ ก็ต้องบอกว่า หิ้วกระเป๋าเนี่ย เข้าอยู่ได้เลยนะครับ มีตู้เสื้อผ้าแถมให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องครัวกันครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวภายในบ้านนะครับ ก็จะต้องบอกว่าเน้นว่าเป็นครัวเบาแล้วกันนะฮะ ก็สามารถวางไมโครเวฟเครื่องอบเครื่องทำน้ำร้อนอะไรตรงนี้ได้นะ ดึกๆหากเราไม่อยากลงไปด้านด้านล่างตรงนี้นะฮะ ที่จะไปห้องครัวห้องครัวใหญ่นะฮะ ภายในบ้านครับก็สามารถ cooking ปรุงอาหารเล็กๆน้อยๆได้ครับ อุ่นไมโครเวฟตรงนี้วางตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีตู้เย็นด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตู้คอน sumer ไฟครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับผม ต้นไม้เยอะครับ บริเวณบ้านรอบตัวบ้านนะครับ ต้นไม้เยอะนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบันไดครับ ที่เราลงออกลงมาจากบ้านหลักนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน นะครับ ห้องน้ำนี้นะครับ นะแล้วก็มีสุขภัณฑ์นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตรงนี้ ก็ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะครับ สิ่งปลูกสร้างทั้งหมดสามหลังคือมีบ้านหลักนะครับ แล้วก็ห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำแยกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะครับ แล้วก็ห้องรับประทานอาหารนะครับ หูดูดควันตรงนี้แถมให้ด้วยนะครับผม เตอร์ครับค่อนข้างกว้างเลยนะ จากสายตานะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า ยาวเนี่ยประมาณสามเมตรนะครับสามเมตรนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยยาวประมาณ ห้าเมตรนะครับผมนะฝั่งนี้จะยาวประมาณห้าเมตรนะครับ ฝั่งนู้นจะยาวประมาณสามเมตรสามเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็ที่เก็บเครื่องปรุงเครื่องปรุงนะครับ จานชามช้อนส้อมนะฮะตรงนี้มีให้พร้อมหมดเลยนะครับผม จะเป็นในส่วนของบริเวณหน้าบ้านนะครับ นอกชานบ้านนะฮะก็มีบริเวณที่นั่งครับ ตรงนี้พร้อมเลยนะครับผมวิวหน้าบ้านก็ค่อนข้างสวยงามครับ เห็นวิวทิวเขานะฝั่งตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูนะอ่ะก็จะ หลังต้นมะพร้าวครับก็จะเห็นวิวทิวเขาไลๆนะฮะอยู่บริเวณหลังต้นมะพร้าวนะครับ ตรงนี้นะฮะหลังต้นมะพร้าวด้านหลังรีสอร์ทนะก็จะพอเห็นวิวทิวเขาอยู่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็บริเวณส่วนของที่นั่งหน้าบ้านนะครับ ก็นั่งสบายครับ แล้วก็กว้างขวางมากๆเลยนะครับผม บริเวณนี้ก็สามารถนะครับต่อเติมได้ครับทำเป็นที่นั่งเล่นนะครับ ตรงนี้นอกชานบ้านตรงนี้ได้เลยนะครับ จากบริเวณหน้าบ้านครับก็ต้องบอกว่าเห็นเห็นทิวเขานะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ตรงนี้นะฮะ หากท่านใดสนใจครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สาม เจ็ด เจ็ด แปด แปด นะครับบนเนื้อที่ หนึ่ง ไร่นะครับสิ่งปลูกสร้างทั้งหมด สอง หลังนะครับราคา ห้าล้านห้า ปรับลดเหลือ ห้าล้านสามแสน บาทครับราคานี้เป็นราคาเจ้าของครับสามารถต่อรองกับเจ้าของได้นะครับผมวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อนครับบ้าน ก็ต้องบอกว่าบ้านสภาพบ้านยังดีดีมากๆเลยนะฮะหากท่านใดสนใจครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลากันทุกๆท่านกันไปก่อนนะครับครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมจนจบคลิปนะครับ หากท่านใดครับต้องการให้เราไปรีวิวที่ดินสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สาม เจ็ด เจ็ด แปด แปด อิ่มสุข Property ที่ดินแสนสุข ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ